ครับ พบกับช่างสำราญซ่อมรถยนต์นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดู วิธีการเป่ากรองอากาศนะครับ เป่ากรองอากาศรถยนต์อย่างถูกต้องและถูกวิธีนะครับ ตามมาตรฐานของศูนย์บริการแล้วก็ ของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ เราเป่ากรองยังไงให้ถูกวิธีนะครับ เราต้องรู้จักด้านที่อากาศดูดเข้ามา แล้วก็ด้านที่ เข้าไปหาท่อไอดีนะครับ เราต้องรู้จักก่อนนะครับ ว่าอันไหนอยู่ด้านบนอันไหนอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับ มาครับ อันนี้เป็นกรองรีโวนะครับ เป็นกรองรถรีโวนะครับ กรองรถรีโวก็ อันนี้ คือด้านที่เข้าไปหา เครื่องยนต์นะครับ ท่อไอดี นะครับ อันนี้เป็นด้านดูดเข้ามานะครับ การเป่านะครับ ให้เป่าด้านนี้นะครับ รถทุกคันนะครับรถทุกคันทุกชนิดทุกยี่ห้อนะครับ ให้เป่าข้างในออกไปข้างนอกนะครับ ห้ามเป่าข้างนอกเข้าข้างในเด็ดขาดนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานด้าน การบำรุงรักษารถยนต์นะครับ จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ถ้าไปเป่าด้านนอกเข้ามาด้านในนะครับ สอบไม่ผ่านนะครับ นะครับ วิธีเป่ากรองที่ถูกต้องและถูกวิธีนะครับ อันนี้คือด้านด้านที่อากาศดูดเข้ามานะครับ ให้เราเป่าย้อนนะครับ เป่าย้อนออกไป ห้ามเป่าด้านนี้สวนเข้ามาเด็ดขาดนะครับ เครื่องยนต์ท่านจะใช้งานได้ไม่นานนะครับ แหวนมันจะหลวมเร็วนะครับ มาครับ มาดูวิธีการเป่ากันเลยครับ นะครับ ให้เป่าด้าน ด้านในออกด้านนอกนะครับ นะครับ การเป่ากรองอากาศที่ถูกต้องและถูกวิธีนะครับ ต้องจำไว้นะครับ ด้านไหนเข้าหาท่อไอดีด้านไหน เป็นด้านดูดนะครับ ก่อนถอดกรองอากาศเราต้องดูก่อนนะครับ นะครับ การเป่ากรองอากาศอย่างถูกวิธีนะครับ จากช่างสำราญซ่อมรถยนต์นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะครับ จากช่างสำราญซ่อมรถยนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะอัดคลิปดีๆ เข้าไปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ การบำรุงรักษารถยนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ